สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูเดียนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาและเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า 11 นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนนะคะเด็กๆ ซึ่งคุณครูเดียนะคะจะให้เด็กๆอ่านคำตามคุณครูแล้วก็เขียนคำลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันกับภาพนะคะเด็กๆ ภาพแรกจะเป็นภาพของเด็กที่นั่งฟังคุณครูเล่านิทานอยู่นะคะ ภาพที่ 2 จะเป็นภาพของเด็กๆเล่นตัวบล็อกกันอยู่นะคะกำลังต่อบล็อกกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ และก็ภาพที่ 3 นะคะ จะเป็นภาพของเด็กๆวาดภาพระบายสีกันนะคะ แล้วก็ภาพที่ 4 จะเป็นภาพของเด็กๆเต้นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ โดยจะมีคำศัพท์อยู่ 4 คำนะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างบนนะคะ พร้อมที่จะอ่านกันหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วมาอ่านตามคุณครูเดียนะคะ Play เล่น Study เรียน Draw วาด Dance เต้น เมื่อเด็กๆอ่านคำสี่คำแล้วนะคะ เด็กๆก็นำคำศัพท์นะคะ ทั้งคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำศัพท์ภาษาไทย ลงไปเติมใต้ภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งคุณครูเดียที่ Google Classroom และ Line นะคะ คุณครูเดียรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ